สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ เข้ามาแล้วฝากเคาะจงเคาะใจนะคะ เปิดการมองเห็นค่ะ ฝากแชร์ลงด้อมด้วยนะคะ ฝากแชร์ลงด้อมให้ด้วยนะคะ
ในค่ำคืนที่ไม่มีดาวบนฟ้า เป็นค่ำคืนที่แสนจะธรรมดาบรรยากาศรอบตัวไม่ค่อยช่วยฉันเลยอยากจะดึงมือเธอมากุมเอาไว้ บอกว่ารัก
สวัสดีทุกคนค่ะ Good morning ค่ะ
ฉันก็ไม่เคย
Today make up so ลูกคุณหนูสุดๆ ขอบคุณค่ะ
ฉันพูดไม่
ดูแพงเหรอคะ
เธอก็คงจะรับและรู้เรื่องนี้
วันนี้ละมุนเพราะหน้าผากเลิศ
ใครและ
เอาดีๆ
ที่ฉันไม่พูด
ดูละมุนนีเหรอ
ที่หวานซึ้งหรือกินใจยังใครเขาเพราะฉันคิด
สวยค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ
ที่มอบให้เธอ
สวยจังเลยค่ะแม่วันนี้ขอบคุณค่ะ
จะมีได้แค่เพลงเดียว
สวยกว่าเดิม เลิศ
หากว่ามีมากเกินไปคำหวานซึ้งใด
สวยขนาดนี้ใครจะต้าน
ๆทำให้ความหมาย
เทปชายไทยมากแม่
อยากให้รู้ให้เราสื่อสารผ่านดวงตา
วันนี้หน้าเงาคล้ายโชติกาหรอ
ที่มองกันให้เธอรับและรู้เอาไว้ว่าฉันไม่
เพชรชิดซ้าย นาราชิดขวา พอมิสเตอร์วัดจะแทรกกลางใช่ปะ
ไม่ว่าเพลงไหนที่เปิดฟัง ก็มักจะมีหน้า
สวัสดีลูกแชมป์ค่ะ
เข้ามา
เคยเจอแม่ที่ห้วยขวางสวยมาก ขอบคุณค่ะ
ในทำนอง
เดี๋ยวนี้ไฮโซลืมบุรีรัมย์แล้วละสิ ใครอ่ะ AIM คือใครอ่ะ
ไม่รู้ว่าเธอจะเคยรู้บ้างไหม
พี่เพชรใช้กันแดดของมิสเตอร์วัตค่ะ
ว่าใครบางคนเขาคิดถึงเธอทุกคืน อยากจะพูดออกไปให้เธอได้ยิน
สวยเหมือนเสากลางบ้านเลิศ
แต่ก็กลัวเธอจะเดินหายไป
แม่ลืมหนู ไม่ลืมค่ะ
เธออยู่ในทุกเพลงที่ฉันฟัง แม้จะไม่ได้อยู่
วันนี้จะขายของแล้ว
กัน
แพ็คส่งพรุ่งนี้ไหมครับอ๋อเดี๋ยวไปแพ็คเลยค่ะไปรษณีย์มาบ่าย 2ค่ะ
ดนตรี
พี่แชมป์ขึ้นตะกร้าให้หน่อยค่ะ
มีแค่เธอ อยู่
ไปรษณีย์มาบ่าย 2ค่ะแพ็คเลยค่ะเดี๋ยวบ่ายโมงครึ่งจะเดินไปแพ็คค่ะ
ทั้งป๊อปทั้งแจ๊ส
ไปรษณีย์มาบ่าย 2ค่ะเดี๋ยวบ่ายโมงครึ่งจะเดินไปแพ็คค่ะสวัสดีความลับของดาวค่ะ ฉันพาแม่ไปออกสื่อที่เดอะมอลล์บางกะปิเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ
ใส่ความคิดทั้งแหวกทั้งเริ่ม
ขอบคุณความลับของดาวค่ะ
จะรู้จัก
ขึ้นตะกร้าได้เลยนะคะจัดส่งบ่าย 2วันนี้ค่ะ
บางวันแค่เธอหายไป
น้ำพริกหนังไก่กรอบจัดส่งบ่าย 2ค่ะ
ใจก็เริ่ม
เดี๋ยวบ่ายโมงครึ่งเดินไปแพ็คของค่ะ
เธออาจไม่เคยรู้เลย
อันนี้กินเองกินเองนะคะ ค่ะ
ที่ฉัน
คืนนี้จะขายให้สุดๆไปเลยแล้วก็แพ็คใส่กล่องไว้ค่ะ
ข้างๆกัน คนทุกใจ จบเสียงดนตรี
จัดส่งบ่าย 2บ่าย 3ถึงบ้านเลิศ
ในหัวใจจะอยู่ในทุกเพลงที่ฉันฟัง แม้จะไม่ได้อยู่ ข้าง
จัดส่งบ่าย 2นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีลูกคุณหนูสวัสดีค่ะอันนี้เป็นน้ำพริกหนังไก่กรอบรสชาติลูกคุณหนูค่ะ
ในหัวใจ
แล้วเอาของเหลือโชว์มาทำไมเนี่ยเอาทำไมอ่ะ ทำไมจะโชว์ไม่ได้อะคะ กดในตะกร้าก็เห็นแล้วว่าน้ำพริกเราหน้าตาเป็นยังไงค่ะ กดในตะกร้าได้เลยค่ะ
ยามนี้เขียนให้เธอคนเดียวเลยนะ
อยากได้คนขายน้ำพริกพร้อมสินค้าเลิศ อยากได้เพชรหรอ แรงมาก น้ำพริกดาราหมดแล้วไม่ได้กินหกหมดทำไมอ่ะ อยากได้วานไหมคะใครๆก็อยากได้ปลาวานทั้งนั้นแหละค่ะ
เธอไม่ใช่คนดังอะไร
น้องเพชร พี่จะให้ไลฟ์สดขายตัวเดิม
แต่เธอทำใจฉัน
1,500 กระปุกจนหมดโอ้โหเยอะมากเลยอ่ะพี่ลิน
แค่เพียงเดือนผ่านกันไป โลกทั้งใจมาดูดีขึ้นมา
พี่ลินรอน้องย้ายเข้าไปอยู่ในคอนโดก่อนได้ไหมคะ
ว่าฉัน
ตอนนี้น้องเลือกที่อยู่น้องยังไม่แน่นอนเลยอ่ะวันที่15กรกฎาคมนี้น้องย้ายไปอยู่ในบ้านอย่างจริงจังแล้วค่ะ
และเพลยิ้มคนเดียวทุ ครั้ง ที่เธอหัวเราะ
15 กรกฎาคมให้น้องย้ายไปอยู่คอนโดก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องจัดการให้ค่อยคุยกันค่ะ
ใจไม่ลืมอย่าเดินเข้าไป
เยอะนะ 1,500 กระปุกอ่ะ
ว่าใจของฉันมันเหมือนไม่เคยเปลี่ยน แม้เธอไม่เคยรู้เลยสักนิด ทุกครั้ง
ราคาพี่สู้ไหว โอ้ยพี่ลิน พี่ลินก็รู้ว่าหนูเป็นน้องสาวพี่
ไม่รู้ว่าแววตาเธอใช่
หนูไม่คิดเรื่องอะไรนั้นเยอะแยะอะไรมากมายหรอกค่ะ หนูเป็นดาราเหมือนกัน หนูไม่อยากกดดันพี่สาวค่ะ และหนูก็ไม่อยากให้พี่สาวมากดดันหนูด้วย ขายไปเรื่อยๆเรียงๆแบบลูกคุณหนูค่ะ
จะนี้ แต่มันคงดีกว่าเงียบไปไม่ลืม เพราะใจมันฝันว่าเธอไม่ใช่เลย
เลิศ เป็นมาร์คลูกมาร์คของมิลินน่ะจำได้ป้ามาร์คกระปุกสีน้ำเงินน่ะ
ที่เธอก็เงียบไป
40คลิป40,000ค่ะ โอ้ยเขาเคยให้ iPhone มาแล้วเครื่องหนึ่งจำได้ปะเขาเคยช่วยแล้ว ตอนนั้นเขาน่ารักกับพี่เพชรมากๆ พี่ลินเขาน่ารักกับพี่เพชรมากๆค่ะ
เสมอ
เขาให้ iPhone เพชรมาเครื่องหนึ่งจำได้ปะที่พี่เพชรเอาไปขายให้หลานเรียนหนังสืออ่ะ นั่นแหละมาร์คทองคำอ่ะเคยสั่งมา6กระปุกใช่ จำได้ปะเขาน่ารักกับพี่เพชรมากพี่มิลินอ่ะ พี่เพชรก็เกรงใจเขาเนาะ นี่ท้ายเรียกจริงๆตอนนี้เป็นดาราแล้ว
เธอไม่เคย
นะคะ
เลยสักนิดก็คนนี้ยัง
กดที่ตะกร้าได้หน่อยค่ะ ส่งบ่าย 2ค่ะ
ไป บอกเธอสักครั้ง
กลับมาอีกรอบสวยขึ้นขอบคุณค่ะ
มันไม่เคยเปลี่ยนเลย แม้เธอไม่
เจ้าของแบรนด์เป๊ะมาก
สักนิดจะมีวันไหนเธอรู้มันกลับไหม จะเห็นฉันยืนอยู่ตรงนี้
ทำไมแม่ไม่มีสิวใช้อะไรคะ เอา หลายๆคนก็รู้อยู่แล้วว่าแม่ใช้อะไร แม่ล้างหน้าด้วยโกสกิน สบู่มิตรวัต primer ของมิตรวัต ครีมของคีเนตเซรั่มคีเนตมาร์กหน้าบ้างบางโอกาส แม่ใช้อยู่แค่นี้แม่ไม่เคยเข้าคลินิกเลย แม่มีสิวแล้วลูกเดียวช่วงที่แม่ถ่ายหลังหนักเนี่ย2 เม็ด
ทุกกับวันก็
แต่ตอนนี้เซรั่มหมดแล้วค่ะครีมหมดแล้วค่ะแต่ไม่รู้ซอวีไม่รู้ว่าคีเนตยังผลิตอยู่หรือเปล่าตอนนี้กูไม่เหลือแล้วค่ะหลอดสุดท้ายกูใช้ไปเกลี้ยงหมดแล้วค่ะคีเนตอย่าให้ต้องเปลี่ยนแบรนด์นะคะเป็นกูจะกระชาก
เหมือนจะหมุนช้า
ต้องรอวีกิจส่งให้อย่างเดียวกูงงมากเจ้าของแบรนด์ไม่เคยคุยกับกูเลย
เย็น
ส่งมาให้หน่อยนะยิงขอครีม5เซรั่ม5ค่ะ ต้องต่อเนื่องค่ะ
ใครคนนี้
ไม่รู้วีกิจดูอยู่หรือเปล่านะคะเพื่อนขอเซรั่ม5แล้วก็ครีม5แบบด่วนๆค่ะได้อะไรก่อนเอามาเลยค่ะ
เวลาเธอยิ้ม
เพราะหมดเกลี้ยงแล้วเมื่อเช้านี้สำหรับเซรั่มค่ะ
ให้กับโลกทั้งใบ
อ่ะซอฟวีอยู่ดูอยู่ค่ะ ขอบคุณมาก
จะทนไม่ไหว
เพราะว่ากูไม่มีโอกาสได้คุยกับคีเน็ตเลย เจ้าของแบรนด์ไม่เคยคุยกับกูเลยงงมาก
เธอคือคนน่ารักในห้องเรียน แต่เราเป็นแค่คนที่นั่งเงียบๆใจมันเต้นมันจะหลุดจะก่อนทุกครั้งเธอหันมา
เอายังไม่ได้สักกระปุกจบ
ยังจะเขียนเป็นเด็กบ่คือเขาจะเสียพลีเธอฐานะประธานเธอรู้ว่าฉันคิดที่ใดจะเป็นไปได้ไหมเรื่องจากคำว่าหันไหม เพลงที่ชอบก็ยังเป็นเพลงเดิม เหมือนหัวใจมันคิดถึงเธอ
แม่สวยจังขอบคุณค่ะ เอ้าใครได้เงินมา500คะ
สักวัน
ตื่นมายังไม่ทำอะไรเลยมีคนได้เงินให้แล้ว500ค่าอะไรคะ ครีมพี่เพชรเซรั่มพี่เพชรซื้อกับพี่ตองเลยค่ะ ซื้อในช่องพี่ตองเลยค่ะ หน้าเพชรการันตีด้วยคีเน็ตอยู่แล้วค่ะ อ๋อลูกฮันเตอร์โอเค หน้าเพชรการันตีด้วยคีเน็ตอยู่แล้วค่ะ แม่จะไว้จ่ายค่าแท็กซี่พรุ่งนี้ลูก พรุ่งนี้แม่ต้องไปตั้งแต่ตี 5แม่ต้องออกจากที่นี่ตี 5
เธอยิ้ม เหมือนเธอบอกสีให้เขาลืม
อ๋อมีค่าในหน้าด้วยเหรอเลิศ
อยากจะ
ฮันเตอร์ปังมาก support แม่นะคะ กดสั่งแล้วนะคะ4กระปุก I love you ค่ะ
ว่าเธอจะหาย
4กระปุกทำไมมันยังไม่ขึ้นวะ
ถ้าวันไหน
ระบบ TikTok มันช้าหรอหรือยังไง
อยากให้เธอ
ฮันเตอร์จำได้ แต่เพชรลืมไปละ เออ กูงงไปเลย
แบบรัก
เมื่อคืนตอนเมาไง
ที่นะ
ฮัลโหลเพชรชี่ สวัสดีคุณเซนเซอร์ค่ะ <coughs> พี่เพชรใช้ 15 Pro Max ค่ะตอนนี้ค่ะ รอทานค่ะ อร่อยมาก ขอบคุณทุกคนที่ออเดอร์นะคะ เพชรจัดส่งบ่าย 3วันนี้ค่ะ
ให้กับโลกทั้งใบ
ฮัลโหล เพชรจัดส่งบ่าย 3วันนี้ค่ะ
อยากจะบอกว่าฉันเธอจนจะทน
อ๋อ แอคเคาท์เมื่อวานขายโกสกินได้ค่าในหน้า300หรอ เลิศ
ใจมันบอกเวลาเธอ
ฉันไม่เคยดูรู้เลยว่าฉันดูเอาค่าในหน้าตรงไหน กูงงมาก
สีให้กับโลกทั้งใบ
อ๋อแม่บ้านหลับเลิศใช่ค่ะ
จนจะทน
ลืมไปเลย
ไม่ไหว แต่ก็กลัวเธอจะหายไป
สวัสดีคุณแอนดิวค่ะ
วันไหนที่เธอรู้ ก็อยากให้เธอรู้
คุณแอนดิวเพชรลงคลิปไปแล้วนะคะ ในช่องนะ เช็คคลิปด้วยนะคะว่าเลิศหรือไม่เลิศนะ แม่อนงต้องมาแล้วปะเช็คคลิปเดี๋ยวอย่าเพิ่งแม่อนงก่อนทีละบทลูก บทนี้คือบทเราจะไปแพ็คของค่ะ เราจะเดินไปแพ็คของลูก ลงคลิปให้แม่อนงไปแล้วค่ะ1คลิปค่ะเมื่อเช้าเก๋ๆค่ะ
ใจมันวิ่ง
แรงมาก
ก่อน
อีวีกิจดูอวยแม่อนงแปลกๆดูหิว
พูดสักคำยิ้มแบบไม่
อีนี่ดูร้าย
กลัว เพื่อนชอบแซว
คิวแม่แน่นสุดๆ
เมามาก ฉันก็แค่
หลายบริบทสุดๆใช่ทีละบริบทลูกบริบทนี้คือบริบทเราจะเดินไปแพ็คตอนบ่าย 3แล้วก็จะนั่งกินข้าวกับน้ำพริกปลาร้าตอน ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
อยู่เลยนะ
สั่งแล้วค่ะขอบคุณมากๆค่ะสั่งตอนไหนวะไม่มียอดขึ้นสักคนเลยมีแต่คนตอแหล โว้ย อีพวกปอเปลือก
ไม่รู้จะแก้ยังไงให้ดูไม่ขัด
สั่งกี่โมงคะ กูยังไม่เห็นยอดขึ้นสักยอดเลย ตอแหลกูดีดี ไปแล้ว โอ้ย จกตาผู้หญิงคนนี้ดีดี กูยังไม่เห็นยอดขึ้นสักยอดเลย ขึ้นแล้ว7ออเดอร์ขึ้นกี่โมงคะ ไหน กูจะดูว่าขึ้นจริงไหม ยังไม่ขึ้นสักออเดอร์เลย งงเวอร์ ถ้าขึ้นลูกแชมป์ก็ต้องบอกกูสิ TikTok Seller ลูกกูเป็นคนถืออยู่ ตอแหล จกตา จกใครไม่จก จกเพชรปะปราเหรอ อุ้ยลูกกูซักผ้าเสร็จแล้วเลิศ เอาผ้ามาวางไว้ให้แม่หน้าบ้านพร้อมกับชุดถ่ายหนัง เลิศ ออกไปไหนไปทำงานค่ะ ไปทำงานแบบลูกคุณหนูค่ะแบบผู้หญิงที่ทรงพลังค่ะ วันนี้เขามาเรียนเรื่องเขามา train กาแฟกันนะคะที่ออฟฟิศเอ้ยที่คาเฟ่ บาริต้ามา2คนหล่อมาก เธอต้องไปอ่อยละ เลิศเลิศ บาริต้าสาวสวยค่ะ มีหน้าล่ะ อีเติร์กไม่ทักกูเลยตั้งแต่เช้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอคาปูชิโน่แก้วหนึ่งได้ไหมคะหวานน้อย
ไปเคาน์เตอร์ข้างก็มี
อะ
นั่งที่มันชอบ
ไม่กูจะแพ็คของไงมีแค่6ออเดอร์
ตรงนั้นแหละ นั่งข้างเลยว่าง
หมดเวลา อ่ะกดที่ตะกร้าค่ะ เดี๋ยวขอปริ้นคำสั่งซื้อแป๊บหนึ่งนะคะ กดที่ตะกร้าค่ะ น้ำพริกหนังไก่กรอบค่ะ จะส่งวันนี้ค่ะ จกตาจริงๆ ใช่จุดเราออเดอร์จกตามาก ทำไมต้องจกตาเพชรคะ เพชรเริ่มงง ทานอะไรคะ เดี๋ยวขอแพ็คของก่อนลูกค่อยทานนะคะ แพ็คออเดอร์ก่อนลูก พี่แชมป์มีใครสั่งเพิ่มไหมลูกพี่แชมป์ จะได้ปริ้นทีเดียวเลย
ง่าย เอาง่ายๆให้มันทำได้
มันเหมือนเป็นรสชาติของลาเต้มีฟอง มีน้ำเย็น
เดี๋ยวเราต้องไปหาปลั๊กเสียบก่อนค่ะ เดี๋ยวแป๊บ โอ้ยวุ่นวายเนาะกู เอาตะกร้าออกก่อนไหมกูเหนื่อยละ มันไม่ได้โชว์สินค้าไง เพชรเหนื่อยค่ะ เอาตะกร้าออกก่อนค่ะ เพชรเหนื่อย นะ 34 22 36เลิศ พี่แชมป์ดูอยู่ไหมอ่ะ7ออเดอร์ใช่ไหมลูกพี่แชมป์7ออเดอร์7ออเดอร์ใช่ไหมลูก โอเค7ออเดอร์ โอเคค่ะ แบบลูกคุณหนู มีใครจะเอาอีกไหมเดี๋ยวขึ้นตะกร้าให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะแล้วก็จะได้เป็นคำสั่งซื้อต่อไปเลยนะเมื่อกี้มีแต่คนจกตานะคะขออนุญาตอำลาค่ะ เมื่อกี้ทุกคนจกตาเพชรค่ะ เมื่อกี้ทุกคนจกตามาก ขึ้นตะกร้าให้แล้วค่ะจัดส่งวันนี้ค่ะไปรษณีย์มารับบ่าย 2อีกเวลา50นาทีค่ะกดมาได้เลยแม่แม่กดมาได้เลยค่ะน้ำพริกหนังไก่กรอบที่ทุกคนเลือกค่ะ พรุ่งนี้แม่ไม่ได้ขายนะลูกกดเข้ามาได้ตอนนี้เลยค่ะพรุ่งนี้แม่ไปถ่ายหนัง8 โมงไม่รู้จะเสร็จกี่โมงนะลูกนะกดเข้ามาตอนนี้เลยลูก พรุ่งนี้แม่จะได้ขายอีกทีนึงตอนดึกๆเลยนะลูก ตอนนี้ใครอยากกินส่งวันนี้เลยค่ะรีบๆเลยค่ะ วันนี้ไปทั้งหมด7ออเดอร์14กระปุกเท่ากับตอนนี้จะเหลืออยู่ประมาณ130กระปุกนะลูกกดเลยค่ะแม่กดเลยค่ะ130กระปุกลูก1กระปุก130ลูก2กระปุกกระปุกละ100ค่ะ น้ำพริกหนังไก่กรอบรสชาติจะเป็น3รสชาตินะลูกเผ็ดเค็มมันลูก ได้ค่ะพี่แชมป์เรียบร้อยแล้วค่ะลูกหนึ่งกระปุกค่ะ พี่เป็นสาวแท้ป้าเป็นกระเทยที่เหมือนผู้หญิงจริงค่ะ เป็นกระเทยที่เหมือนหญิงแท้ค่ะ เป็นกระเทยที่เหมือนหญิงแท้ค่ะ พี่โคกะโหลกเก่งไหมคะ เก่งค่ะ
มีหนึ่งออเดอร์เลยนะรอบนี้ดูดี
ออเดอร์คืออะไรมีแต่หนึ่งกระปุก
หนึ่งกระปุกไง
ใช่ ดาราสาวที่ขยันที่สุดตอนนี้ใช่ค่ะ กดที่ตะกร้าค่ะ
ของเมื่อวานก็มี
กดได้เลยค่ะ
อยากทีละสองมันจะได้ไม่งง
ก็ดัดจริตไงพอขึ้นสองอยากได้หนึ่ง
อืม จะได้ไม่มีผิด
พวกกระแดะ จะไปเอาทำไมกระปุกเดียวไปกูก็ไม่ซื้อหรอกไม่คุ้ม139ค่าส่งก็160ละ เอาอีกแค่เพิ่มอีกแค่40 บาทได้2กระปุก200ส่งฟรีเลิศสุดๆนะครับ มีใครเอาอีกไหมลูกเดี๋ยวขอดูออเดอร์หน่อยค่ะน้ำพริกหนังไก่กรอบนะเดี๋ยวจะชิมให้ดูอีกแล้วนะคะ ไม่เมื่อวานซอวีใส่ให้ลูกหนึ่งกระปุกแบบเลิศๆแต่ว่ามันไม่มีคนซื้อหรอกแอปแอกันไง นะฮะ
ไม่มีใครสั่งอะไรเลย
มีออเดอร์เดียว พี่ส้มสวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ
โอ้มีแต่คนสั่ง
ส่งฟรีนะลูกถ้าตะกร้าสองที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ส่งฟรีค่ะ ส่งฟรีค่ะ ตะกร้าสองตอนนี้ส่งฟรีค่ะ ข้าวสองกระปุกส่งฟรีค่ะ อันนี้เพชรที่จะไปกินเองในห้องเอาอันเก่าๆผสมกันแล้วก็ ป่นๆเลิศๆกดแล้วแม่อยากชิมขอบคุณค่ะกูงงทำไมวันนี้ TikTok Seller มันไม่ขึ้นให้วะ ว่าใครสั่งกดตอนไหนอะลูก หนูกดตอนไหนคะ สวัสดี500ท่านค่ะ กดตะกี้อ๋อแสดงว่าต้องรอมันอัปเดตก่อนใช่ไหมลูกรอมันอัปเดตก่อนใช่ไหมคะ สวัสดีลูกเบลค่ะ หนังไก่เราจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ100 กรัมนะคะคุณผู้ชมขานัวนัวฉ่ำๆเลิศๆนะคะไม่ต้องชิมแม่ชิมทุกไลฟ์อยู่แล้วนะลูกแม่แกะชิมไป6กระปุกแล้วค่ะเดี๋ยวจะขาดทุนซะก่อนนะคะเอาเป็นว่าเชื่อใจแม่เชื่อใจผู้หญิงคนนี้นะคะอร่อยคืออร่อยถ้าไม่อร่อยคนอย่างอีเพชรจะไม่กินวันละ2กระปุกนะคะคำว่าอร่อยคืออร่อยการันตียอดรีวิวใครเคยกินแล้วรีวิวมาทีค่ะ ใครเคยกินแล้วรีวิวมาทีค่ะ ตื่นมาสวยเลยใช่ใครเคยกินแล้วรีวิวมาทีค่ะ เพื่อเป็นการการันตีค่ะ มาแล้ว2กระปุกจริงๆค่ะโอเคเลิศเพราะคุณน่ารักค่ะมาแล้ว2กระปุกค่ะ มาแล้ว2กระปุกค่ะ กิน3คำหมดอร่อยมากเห็นไหมคะเห็นรีวิวแล้วเนาะ ไปปริ้นออเดอร์ยังไม่สะดวกค่ะเดี๋ยวรอปริ้นทีเดียวค่ะ ไปรษณีย์มาบ่าย2ลูกปริ้นตอนนี้ก็ยังทันค่ะเพราะว่าแม่แพ็คเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะกระปุกละ2กระปุกละ1นะคะกดที่ตะกร้าค่ะหนูกินอร่อยค่ะหมดแบบเลอค่า อร่อยค่ะกินกับส้มตำคือเลิศ
มี เมจิช่วยใช่ไหม เราสามารถแยกเมจิกับ
คุ้มนะได้2กระปุกถูกต้องค่ะเราจะเตรียมความคุ้มมาเพื่อทุกคนอยู่แล้วค่ะ ขายยังไงคะ1กระปุก130ค่ะ2กระปุกเอากระปุกละ100ค่ะส่งฟรีค่ะ กดที่ตะกร้าได้เลยลูกกดที่ตะกร้าค่ะตะกร้าขึ้นให้แล้วค่ะกดจิ้มจ่ายจบชำระเงินค่ะจิ้มจ่ายจบชำระเงินค่ะ
เร็วกว่า
จิ้มจ่ายจบชำระเงินค่ะเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะคะวันนี้ดิฉันมีอะไรกินบ้างนะเป็นเมนูอะไรที่ฉันทำกินเองได้บ้างนะคะ จิ้มจ่ายจบค่ะ